โอชิงากิ คิซาเมะ อาชญากรสารพัดประโยชน์จากเรื่องนารูโตะ คิซาเมะเป็นนินจาที่เชี่ยวชาญเรื่องคาถาน้ำมาก เขาสามารถสร้างคุกน้ำขนาดมหึมาที่กักขังศัตรูแม้บริเวณนั้นจะไม่มีน้ำอยู่เลย เรียกว่าเหนือกว่าคุกน้ำของซาบุสะอยู่หลายขุมเลย คิซาเมะเป็นนินจาถอนตัวจากคิริงาคุเระ คำพูดของเขาจะสุภาพเสมอ แม้จะเป็นการสนทนากับศัตรู คิซาเมะมีปริมาณจักระมหาศาล บวกกับหนังฉลามที่กลืนกินจักระของศัตรูและมาเพิ่มให้กับตัวเอง เพื่อฟื้นฟูพลัง ทำให้เขาถูกเรียกว่าสัตว์หางที่ไม่มีหาง ยิ่งต่อสู้กับศัตรูนานเท่าไหร่เขาก็ยิ่งได้เปรียบมากขึ้นเท่านั้น ยกเว้นเจอกับศัตรูที่เป็นปีศาจยิ่งกว่าเขา ได้แก่จิ้งจอกเก้าหาง หรือเป็นสัตว์หางนะครับ ดาบหนังฉลามนอกจากจะใช้ดูดจักระและฟื้นฟูให้กับคิซาเมะ แล้วมันยังมีความสามารถพิเศษในการรวมร่างกับคิซาเมะกลายเป็นมนุษย์ฉลามที่เคลื่อนไหวในน้ำได้อย่างรวดเร็ว มีประสาทสัมผัสทางผิวหนังที่ว่องไว เมื่ออยู่ในคุกน้ำขนาดมหึมาหรือในน้ำก็เหมือนอยู่ในอาณาเขตของตัวเอง ช่วงที่ยังทำภารกิจให้กับคิริงาคุเระ เขามักคิดเสมอว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความหลอกลวง ในภารกิจสุดท้ายเขาได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่คุ้มครองหน่วยสืบสวนเพื่อปกป้องรหัสลับ เมื่อนินจาโคโนฮะนำโดยอิบิกิไล่ตามมา โจมตีจนหน่วยสืบสวนบาดเจ็บ คิซาเมะจึงสังหารหน่วยสืบสวนทิ้งเพื่อไม่ให้ศัตรูได้ข้อมูลลับไป คิซาเมะกลับไปที่คิริงาคุเระและลงมือสังหารฟูกุคิเพื่อชิงดาบหนังฉลามมาครอง แต่ก่อนที่เขาจะจากไปเขาก็ได้พบกับนินจาสวมหน้ากากอ้างว่าตนเองคือมาดาระ คิซาเมะได้ฟังถึงแผนการอ่านจันทรานิรันดร์ ที่จะทำให้โลกนี้เต็มไปด้วยความจริง เขาจึงยอมเข้าร่วมกลุ่มแสงอุษาโดยจับคู่กับอิทาจิ คิซาเมะปรากฏตัวครั้งแรกหลังการตายของฮิรุเซน เขาเดินทางมายังโคโนฮะพร้อมกับอิทาจิเพื่อจับตัวนารูโตะ คิซาเมะต่อสู้กับอาซึมะ แต่คาคาชิก็มาช่วยเอาไว้ เมื่อรู้ว่าคาคาชิล่วงรู้ถึงการมีตัวตนของแสงอุษา เขาจึงคิดจะจับตัวคาคาชิ แต่ไกก็มาช่วยเอาไว้ทันเวลา เขากับอิทาจิจึงต้องล่าถอยกลับไปก่อน แต่แผนการการจับตัวนารูโตะยังคงดำเนินต่อไป คิซาเมะกับอิทาจิตามไปจนเจอนารูโตะ แต่จิรายะก็เข้ามาช่วยเอาไว้อีก และเกือบจะถูกจับแต่หนีออกมาได้ด้วยเทวีสุริยาของอิทาจิ ภายหลังอิตาจิตาย คิซาเมะได้พบกับโทบิและรู้ว่าโทบิคนนี้คือคนเดียวกับชายที่สวมหน้ากากที่เขาเคยพบมาก่อนทำให้เขา ยังคงอยู่ร่วมกลุ่มแสงอุษาต่อไป คิซาเมะบุกไปหาบี และต่อสู้จนเกือบจะชนะได้แล้ว แต่ดาบหนังฉลามก็หักหลังเขา ก่อนที่ไลคาเงะจะมาช่วยเอาไว้ ตัวจริงของคิซาเมะซ่อนอยู่ในดาบหนังฉลาม ส่วนร่างที่ถูกจัดการไปนั้นคือร่างเซสึสร้างขึ้นมา คิซาเมะซ่อนตัวเก็บข้อมูลแต่เมื่อนารูโตะรู้ว่าเขาซ่อนอยู่ จึงรีบหนีออกมา คิซาเมะถูกดาบหนังฉลามหักหลัง แต่เขาก็ยังได้รับจักระมาจากดาบที่ไปดูดจากบีและหนีออกมา คิซาเมะใช้ฉลามส่งข้อมูลไปให้โทบิ ส่วนตัวเขาต่อสู้กับไกและพ่ายแพ้ถูกจับได้ ขณะกำลังจะถูกล้วงข้อมูลลับ เขาก็กัดลิ้นเพื่อปลุกตัวเองให้หลุดออกจากการสะกดและหลุดออกจากการจับกุม คิซาเมะรู้ดีว่าร่างกายของเขามาถึงจุดสุดขีดจำกัดแล้ว และเพื่อป้องกันไม่ให้ความลับรั่วไหล เขาจึงสร้างคุกน้ำขึ้นมาและอัญเชิญฉลามมากินร่างกายของตน อ่าสำหรับวิดีโอคิซาเมะนี้ก็ได้จบลงแล้วนะครับ ส่วนเพื่อนๆจะขอตัวอะไรก็ขอมาได้นะครับ ส่วนคนที่ขอมาแล้วก็รอไปก่อนนะครับ ใจเย็นๆ เดี๋ยวแอดจะทำให้ ตอนนี้แอดก็ไม่ค่อยว่างแล้วนะครับ คือว่าต้องไปโรงเรียนแล้ว อืมสำหรับ วิดีโอนี้ก็จบลงแค่นี้แล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บาย